วันนี้อยากจะ กินเมี่ยงญวน แต่ว่า ทำแป้งก็คงไม่ทันนะคะ เรามีวิธีลัดง่ายๆนะคะ คล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อเลยนะคะ ไส้ก็หน้าตาคล้ายๆกัน แต่อาจจะมีเพิ่ม อะไรที่เราอยากกินเข้าไปนะคะ อันนี้คือไส้ของเมี่ยงญวนของเรานะคะ มีเห็ดหอมประมาณ 2-3 ดอกนะคะ แครอทข้าวโพดต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ เห็ดหูหนูดำ เต้าหู้ขาว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆทั้งหมดนะคะ มีต้นหอมซอย มีหมูสับหรือหมูบดนะคะ ประมาณ2ขีด 200 กรัม สามเกลือของเรานะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวจะตำก่อนนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เกลือ ก็เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีกประมาณ 1 ช้อนชา อันนี้ก็คือชิมตามความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ผัดไส้กันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะหมักหมูด้วยซีอิ๊วขาวกันนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชากันค่ะ เพื่อให้ เขามีรสชาตินะคะ หมักไว้สัก แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือผักที่เราจะกินกับ เมี่ยงญวนของเรานะคะ จะขาดเลยไม่ได้เลยนะคะ นี่คือทำให้เมี่ยงญวนของเราเป็นเมนูจานด่วนจริงๆนะคะ คล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อแต่เราไม่มีเวลาจะทำนะคะ เราใช้อันนี้เรียกว่าใบเมี่ยงนะคะ หรือแผ่นเมี่ยงที่ใช้ห่อสลัดโลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรา แบ่งเป็น4ส่วนนะคะ ตัดเป็น4ส่วนแล้วนำมาห่อไส้กันค่ะ กระทะก็ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ ร้อนได้ที่เราก็จะใส่ สามเกลอลงไปเจียวนะคะ สามเกลอแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ เขาจะได้หอมๆ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้นะคะ เต้าหู้จะได้เหลืองนิดๆ แล้วก็ต้องใส่เขาก่อนนะคะ สังเกตว่าเราจะใส่เต้าหู้ก่อนใส่หมูสับนะคะ เพราะว่าต้องการให้เต้าหู้ เหลืองนิดๆค่ะ พอเต้าหู้ของเราเหลืองเล็กน้อยเราก็จะใส่ หมูบดหรือหมูสับลงไปนะคะ เดี๋ยวเราผัดไส้เสร็จเราก็จะพักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ เราจะไม่ใส่ซอสให้เป็นน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราต้องไปห่อในแป้ง ไส้ของเราจะต้อง ออกแห้งๆนิดๆนะคะ ไส้ของเราที่ผัดไปพักจนอุ่นๆแล้วก็ เติม ต้นหอมซอยลงไปนะคะ ถ้าเราใส่ตอนร้อนๆมันก็อาจจะ สุกเกิน เมี่ยงญวนของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทั้งไส้และน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนั้นเราได้ขูดแครอทลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ เด็ดใบผักชีโรยลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความหอม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อกันเลยนะคะ ไส้ของเราน่าจะเย็นแล้ว ก่อนอื่นแผ่นใบเมี่ยงเรานะคะ เราต้อง จุ่มไปในน้ำแบบนี้นะคะ จุ่มไปแล้วเอาขึ้นเลยนะคะ ขึ้นมา พักไว้บนจาน แป๊บหนึ่ง เอาผักวางไปนิดนึงนะคะ ใครชอบผักเยอะก็ใส่ผักเยอะ ชอบหมูเยอะก็ใส่หมูเยอะนะคะ ทิ้งไว้ให้เขานิ่มสักเล็กน้อย แล้วก็ พับแบบนี้นะคะ แผ่นแป้งเมื่อเราชุบน้ำเขาสัก แป๊บเดียวนะคะ แค่สักนาทีสองนาทีเขาก็จะ มีความนิ่มก็ห่อได้แบบนี้นะคะ จับมุมทั้งสี่ด้านนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ เราชุบน้ำแล้วก็เอามาวางแป๊บหนึ่งเขาก็จะนิ่ม นะห่อได้ง่ายๆ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เมนูนี้เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่ามี ผักมีเต้าหู้นะคะ หลายอย่าง ถ้ามีผักที่ปลูกเองกินก็จะปลอดภัยดีนะคะ ผักบ้านๆก็ปลูกได้หลายอย่างนะคะ เช่นผักบัวผักชีต่างๆ พริก น้ำพริกดำก็ปลูกเองนะคะ สะระแหน่ โหระพา ใบแมงลัก ต้นหอม ผักพวกนี้ปลูกง่ายมากนะคะ เวลาเราจะกินเมนูที่เป็นผักสด ก็จะปลอดภัยจาก สารเคมีต่างๆนะคะ ถ้าเราปลูกเองเราก็จะรู้ว่าเราไม่ได้ใส่อะไรค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เมนูที่ทำง่ายๆ เมี่ยงยวนของเราค่ะ เมี่ยงยวนแบบบ้านๆนะคะ สไตล์แม่บ้านสายเขียว Green Kitchen อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้แม่บ้านสายเขียว Green Kitchen เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ